หล่อว่ะเตงจริงเหรอวะเตง แสงกระทบหน้ามันถูกต้องจริงเหรอ มันไม่กระทบหน้าสิมันกระทบผมอะ ลุควันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู เป็นสูทแดงเพราะเขาบอกว่าเป็นธีมแดง แล้วสูทนี้คือตัดมาเหมือนรองานจริงๆตอนแรกว่าจะเอาไปใส่รับ รางวัลตั้งแต่งานที่แล้วแต่ว่า เขาบอกธีมชมพูธีมดำชมพูก็เลยไม่ได้ใส่ไป อุ๊ยคันหัวมาก นะฮะมาเจอกันได้ วิมานหนามจะเข้า Netflix ไหมเข้าค่ะวันที่9นี้นะคะฝากทุกคนด้วย
เนี่ยพี่หนู
วันที่ 9นี้ครับผม
อยากได้แบบเนี้ย หนูอยากได้แบบเนี้ย
ข้างนอกเหรอ
อืมสแตนเลสแบบที่มันล้างได้อย่างเงี้ย โทรถามเขาดีกว่า
Xin chào. Today, I'm going to Miss Grand, a final Miss Grand สกลนคร แดงแจ๋วใช่ Miss you มากๆ Miss you too guys in the fan พิมพ์มากๆว่ะ <laughs> เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะสีโปรดคือดำกับแดงนะใส่แดงปั๊บคือจะดูผ่องทันที ดูผ่องเป็นยองใยเลย
เลย
คิดถึงพี่ฟ้า คิดถึงเหมือนกันนะคะมาเจอกันได้ อุ๊ย อ๋อไม่เป็นไรไลฟ์ IG คิดถึงแม่จังมาหาสิ มาหาสิ แสงมาจากข้างหลังซะด้วยปิดก่อนจะได้ไม่ย้อน ที่เอียงหัว แสงที่มาจากข้างหลังอะ สวัสดีคุณมีนาไปไหนไปงานนี่ไง มิสแกรนด์สกล ทำอะไรกันเนี่ยวันเนี้ยหาที่ไหนคะแม่หาที่งานนี้ก็ได้นะเนี่ยที่เซ็นทรัลแจ้งเนี่ย เดี๋ยวตามไปหาเวียดนามว้าว พี่อะไรนะ อะไรวะ อ่านไม่ทันโอเค อุ้ยสีผมนี้เวลากระทบกับแสงแล้วมันสวยมากเลยเนาะ ต้องรอพ้นสะพานไปก่อน สะพานบังแสง Hi the fans long time นะ ที่ I don't streaming in live streaming in Instagram น่ะ Do you miss me ไหม I miss you guys so much. Last month in this year ถูกปะวะ กูพูดถูกไหมเนี่ย อ่ะ เห็นไหมแสงเริ่มมาละ จริงค่ะ มิสมาก แสงสวยมากเลย ว้าว sunset สุดๆ แล้วดูพี่ซันใส่มา ก็สีแดงเหมือนกัน
แป๊บนึงนะดูนี้อยู่
Indonesia miss you miss you too from Thailand ค่ะ ความที่อยากให้ผิวหน้าดู glow ดูฉ่ำก็เลยต้องลุกขึ้นมาให้หน้าโดนแสง
แล้วก็หน้าไหม้สรุป
ให้หน้าไหม้โอเค เก็บหน้ามาขึ้นไปแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีหน้ามา ว้าย ปริ่มมาแล้ว no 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 no
ว้ายที่ตอบโจทย์ชีวิตมาก
กรีดมาทันพี่ฟ้า Meet you from UK, from Philippines. Meet you two guy from Thailand, from Bangkok.
พี่ฟ้า
Now I go to Central แจ้งวัฒนะ in Bangkok. Have work tonight. Final Miss Grand สกลนคร
พี่ฟ้านี้ตอบโจทย์ชีวิตหนู มาก
You guys, you can see live streaming in Grand TV. อะไรเครื่องซักผ้า
ดูดีๆไม่ใช่
อะไร
เป็นราวตากผ้าที่อยู่บนฝ้าแล้วเวลาจะตากก็ต้องกดรีโมทให้มันลงมา
โอ
อุ้ยตอบโจทย์ชีวิตแต่ราคา
เค Have a good day, you too guys.
2,000 กว่าบาทเองอะ
With who? ปอนวัต and
โอเดซี่
Odaisy.
Are you sleeping well? Drinking water? No. ไม่ sleep well นะ <laughs> No sleep well นะ <laughs> You're tired. Get some sleep. I think too, but this month busy work. So late every day. พี่คือกำลังใจให้ในวันที่หนูแย่เวลาหนูเห็นพี่ฟ้าแล้วมีความสุขโอ้ยขอบคุณนะคะ อย่าไปคิดมากค่ะทุกคนจะสิ้นปีแล้ว อยากทำอะไรทำไปเลยในปีนี้แค่ไม่เดือดร้อนใครแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราในวัยของปีนี้อยากทำพี่ฟ้าอยากทำหลายอย่างมาก แต่แค่ยังไม่มีเวลาและช่วงจังหวะที่จะได้ทำก็เก็บไว้เป็นเป้าหมายในปีต่อๆไป
ถ้าปีนี้คิดว่าแย่แล้ว ปีหน้า
แย่กว่า Please say for Indian.
ไม่เสร็จเลยครับ
เขาดาวที่ไหนคะปีนี้ ยังไม่รู้เลยค่ะ พูดตรงๆว่ายังไม่ได้ plan อะไรเลยอะมีแค่ plan จะไปเรียนขับรถในวันหยุดต้นปี เรียน4เรียน3สอบ1อย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าถ้าขับรถเป็นแล้วก็อยากจะไปต่างจังหวัดขับรถเล่น สักวันหนึ่งใช่ นานๆทีจะได้มาไลฟ์เนี่ยก็ยังมีคนเข้ามาดูเนาะดีใจที่ยังไม่ลืมกันนะคะปีหน้าก็งานหนักเหมือนเดิมหนักไปถึงพฤษภาคร่าวๆ Hello from Italy. Hello. Hola. Mabuhay. Xin chào. 안녕하세요. Konnichiwa.
อ๋อพอดี อ๋อ ก็คือว่าแป๊บหนึ่งพี่ฟ้ารู้ละวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เราก็แค่ขยับเก้าอี้มา ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้
เดี๋ยวเธอตัดหน้ามาเธอมาอะไรรู้ปะ
เหมือนอะไร ทุกคนวันเกิดพี่ฟ้าปีหน้าเนี่ยในตารางเขาลงว่าเขาจัดวันที่16นะคะ ไม่ได้จัดวันที่15เหมือน15พี่ฟ้าจะต้อง ถ่ายอะไรสักอย่างอะคิวมันเลยไม่ได้ ติดงานอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยได้จัดวันที่16กุมภาพันธ์ ซึ่งพี่ฟ้าได้ธีมแล้ว แต่ขอทุกคนแต่งธีมพี่ฟ้ามาด้วยโอเคไหม แต่ง มาเถอะ <laughs> ปีที่แล้วเราธีม รำวงใช่ไหม แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ยังคงความเป็นไทยๆอยู่ ยังคงความเป็นไทยๆอยู่ เพราะว่าก็ยังอยากที่จะย้อนยุคในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชอบ คือตอนแรกว่าจะจัดธีมงานบวช แล้ว <laughs> ไม่ให้มีแบบทำขวัญนาคอะไรอย่างเงี้ย จำลองทำขวัญนาคขึ้นมาเล็กๆ จัดไฟจัดอะไรทุกอย่างให้เหมือนงานบวชเลย แต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าแบบว่า ทุกคนก็คงไม่อยากแต่งเป็นนาคมาหรอกถูกปะ
อุ๊ยแต่งานบทนี้นะนี่จะจำลองเป็นแม่นาคไม่อยากแต่งหญิง
ก็เลยว่า เอาครึ่งๆละกัน ให้เป็นธีม ยังไม่บอก ยังไม่บอก เดี๋ยวไว้บอกตอน สิ้นปีหรือไม่ก็เดือนมกราละกันว่าเป็นธีมอะไร แต่สนุกแน่นอน สนุกกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วรู้สึกว่าแบบว่ามันกล่อยตอนกลางคืนไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาปรับกันใหม่ ให้มัน ฮากว่าเดิม จริงจริงๆอ่ะคืออยากเอาแบบว่าทำขวัญนาคอ่ะเข้ามาอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง เพราะมันคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดต้นกำเนิดของความเป็นอิงฟ้าเหมือนกันนะทำขวัญนาคแล้วคนยังไม่เคยแฟนคลับพี่ฟ้ายังไม่เคยเห็นพี่ฟ้าทำขวัญนาคเลย แต่เราคงไม่ได้ทำแบบ ยาวแบบ4 ชั่วโมงอ่ะเราคงจะแค่แบบจำลองมาสัก 15-20 นาทีอะไรอย่างเงี้ย Don't understanding but I love you. I say about is talking about theme my birthday next year.
16 February next year. I want you guys come to my birthday นะ Bangkok in Thailand next year. Are you ready? Think about team. Now I don't sure for team, but for sure คือ like Thai culture style ธีมอะธีมแบบ Thai culture อะ Hope to see you guys. ใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้กำลังลงเส้นแจ้งวัฒนะแล้ว ใครอยู่ที่งานบ้างอ่ะ ที่งานมีอะไรกินบ้างคะ ช่วยบอกหน่อย อุ้ย พอแสงน้อยแล้วเหมือนแวมไพร์เลยอะตามันแบบ ตามันเป็นสีน้ำตาลอะพี่ฟ้าซ้อมกินวิบากหรือยัง แสงไปไหนหมดแล้วโอ้ยแสงแล้วน่ากลัวเลยเป็นแวมไพร์เลย อ๋อ จะถึงแล้วนี่ไง ลงอันนี้มาละ ลงเส้นนี้มาละ จะถึงละ ซ้อมกินวิบากเหรอ พี่ต้องกินด้วยเหรอ ไม่ได้สิ เป็นคนจุกง่ายอ่ะ ส่งคนอื่นแทนละกันนะ You're so cute when you're talking in English. I try นะ อย่าเพิ่งลงไลฟ์โอเค ขอเพียงแค่นิดหน่อย อ้าวโอเค หาแสงสุดๆแล้วตอนเนี้ย หาแสงไลฟ์อยู่ เขาให้แม่สีกิน เหรอ อย่างอื่นได้นะ แต่กินวิบากไม่น่าได้อะ Good evening, good evening. Excited for sport day. Yes.
แต่ว่าไม่คิดว่าน่าจะได้เล่นเกมอะไรเยอะนะคะ ขอเป็นแบบ cheer up พอ ส่งป้าแดดจะเป็นอะไรไปป้าแดดจะอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ปีนี้เขาไม่ค่อยจะอยู่ที่ไทยเท่าไหร่นะคะ คุณแดดเนี่ย หนูรอพี่ฟ้าไลฟ์ไอจีทุกวัน โอเค <coughs> มีคนใช้รูป IG เป็นรูปไอ้นี่ด้วยอะรูปโปรไฟล์ใน Twitter พี่ฟ้า ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ แสงมาแล้วเนี่ย พระอาทิตย์สวยมากเลยอะให้ดู สวยเนาะ
อีแล้วเหี้ย
Take care yourself. You too, guys. Don't forget take care yourself.
บาย
Enjoy for your life. Don't think too much. The sun looks so pretty on you. Your mouth sweet นะ หมอฟันตามจริงเหรอ ไหนหมอ ตะ จริงปะ เออ ไม่ได้ไปขูดหินปูนนานแล้วอะ นัดคุณหมอไว้ยังไม่ได้ไปสักทีนะมีงานแทรกตลอด โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะคะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมาเจอกันได้พี่ฟ้าจะถึงแล้ว เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวก่อนลงนะฮะ บ๊ายบาย